สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับจอมพรานพาทัวร์ใน EP ที่ 3 หลังจากที่เรา เจอซากเรือที่เราจ้างเขาแล่นมานะคะ ในตำแหน่ง 40 40 พอดีเนาะโอ้นะ คราวนี้เรายังเหลือเวลาอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการที่จะสำรวจนะครับ ก่อนที่จะฟ้าจะ มืดลงนะฮะ โอเคครับ เราเข้าไปสำรวจบริเวณ เรือก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ อันแรกคือเราเจอถังน้ำห่วงยางนะครับทำอะไรก็ไม่ได้นะ น้ำสกปรกนะครับ โอ้ เราเจอฟูก ฟูกนี่น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับการ ให้เรานอนพักได้นะครับเนี่ยแหม แต่ save เกมไม่ได้นะ รู้สึกว่าตรงนี้ไม่มีจุด save เกมเลยนะครับ เราก็เจอ ผู้เสียชีวิตหรือผู้เคราะห์ร้ายนะครับ เป็น สารถีที่พาเรามาที่นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกะลาสีเรือนะครับเนี่ย เราก็แบกเขาก่อนนะ และศพเขาก็ไปอยู่ตรงโน้นนะครับ คิดว่าเราอาจจะต้องทำพิธีฌาปนกิจเขานะครับ อันนี้วิทยุ วิทยุก็ใช้งานไม่ได้พังนะ โอ้ นี่คู่มือนะครับ การเอาชีวิตรอดนะครับ กดอ่านเลยครับนี่ กดอ่าน เห็นไหม เมื่อเรากดอ่านแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ มันจะมี ตรงมุมขวาที่เป็นสมุดบันทึกนะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงมุมขวาเนี่ย เขาก็จะขึ้นเลข 60 นั่นความหมายคือเราก็จะมีทักษะในการสร้าง มากมาย นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ เยอะเลย โอเค เรือลำนี้มันคงไม่มีอะไรให้เรา ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ เนี่ย มีเสาอากาศด้วยพัง คิดว่าน่าจะให้เราต้องไปหาเสาอากาศเพิ่มนะครับ เราดูบริเวณรอบเรือนะ เราไม่คิดจะเอาอะไรมาเลยหรือนะ ลองดำไปดูบ้างนะ โอ้ นี่ไงฮะ แหม เราเจอกระป๋องนะ กระป๋องอาหารนะ มีอะไรอีกไหม นะครับ เวลาดำน้ำทุกท่านก็ ดูด้วยนะครับ ดูเนี่ย เกจน้ำด้วยไหม ขาวๆเนี่ย นะ จมน้ำตายก็ เราก็จบง่ายเลยนะครับเนี่ย โอ้ย โดนอะไรนะ โอ้ โดนปิรันย่ากัดนะครับ โอ้ ตายละ เดี๋ยวนะ ได้ใช้แล้วครับ ประดิษฐ์ละ รู้สึกว่าเราจะโดนปลาปิรันย่านะกัดนะบริเวณด้านข้างๆนะฮะว่ายน้ำโอ้โดนตรงนี้ นะครับ อ่ะโอเคถ้าเกิดมีแผลแบบนี้นะครับ ใบดอกลิลลี่ก่อนเลยครับอ่ะใช้ไปก่อนนะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะฮะพันไปก่อน รู้สึกว่าผมจะเห็นกระป๋องอีกกระป๋องนึงนะลองอีกสักหน่อยนะ นี่โอ้มียาแก้ปวดนี่ไง นะครับ มันคงไม่กัดเราอีกรอบเนาะแหม โอเค ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 16 นาฬิกาที่เราควรจะหาฟืนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างนะครับ พื้นที่สำหรับการเซฟเกมนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับ นอนนะเป็นจุดแรกของเราแต่เราขึ้นไม่ได้เราต้องขึ้นตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เรามีหินพร้อมไหมหิน2ก้อนพร้อมถ้าเกิดขวานเราพังแล้วก็อย่างน้อยเราก็มีหินนะฮะ ตอนนี้เรากินของซะหน่อยไหม ก็ดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะควรจะกินนะนี่ กินสิ่งที่มันให้มาก่อนเนาะเพิ่มพลังงานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้แรงนะครับ นะ อ่ะเราซอยเลยครับนี่ นั่นไงว่าแล้วพังไม่ทันไรก็พังแล้ว นะครับ เห็นไหม เราวางแผนมาดีครับเราสังเกตก่อนนะว่าอุปกรณ์เราเนี่ยไม่พร้อมนะครับ อย่างที่ผมบอกคือความยากของเกมนี้นะครับอยู่ที่การบริหารจัดการอยู่ที่การเรียงลำดับความสำคัญนะครับ เกมนี้จึงเหมาะสำหรับฝึกทักษะนะครับในการบริหารได้เป็นอย่างดีนะ อุ้ย ได้ละ อันดับแรกนะครับสร้างที่นอนก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องตายนะ ถึงตายเราก็ยังมีที่นอนนะนี่ไอเนี่ยนอนได้นะไอเนี้ยนอนได้ด้วยเซฟเกมได้ด้วยนะครับจัดเลยครับ มันจะดีไหมเนาะ เราก็มีที่นอนตรงนั้นอยู่แล้วนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมเปลี่ยนใหม่ผมจะสร้างเพิงดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเพิงนั้นสามารถที่จะก่อไฟได้นะผมอาจจำเป็นที่จะต้อง มาก่อไฟบริเวณตรงนี้นะฮะ เนาะ ดีไหมเนี่ย ป้องกันสัตว์ป่าได้ด้วยนะครับ แล้วเวลาผมจะนอนผมก็ไปนอนบนเรือไงเพราะจำได้ไหมว่าบนเรือเนี่ยเรามี สิ่งที่เรียกว่าฟูกอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย เราสร้างแบบนี้ก็พอแล้ว นะครับ นะครับเลือกให้ฉลาดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียแรงเยอะนะครับ อุ้ยต้นไม้แบบนี้ในซีซั่น1ไม่มีนะต้นไม้มีหนามแต่อย่าไปฟันมันคุณจะบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้น อย่า ทำอะไรที่เสี่ยงนะณเวลาที่คุณยังไม่มีของนะครับ ครับนี่ นะครับ โป๊ะนี่มีเสากระโดงเสาแหลมนะต้องมีดิ นี่ นี่ นะครับนี่ก็พันเชือกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ฟันใบปาล์มนะครับเนี่ย นี่ โปรดสังเกตนะครับว่าค้อนของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วเห็นไหม ค้อนของเราเริ่มที่จะ พังแล้วนะครับโอเคเราสร้างหลังคาก่อน หลังคาใบปาล์มเนาะ นี่นะครับ อีกนิดหนึ่งนะโอ้ยตายแล้ว นะ มีอะไรไหมใบปาล์มมีไหม ใบปาล์มครับขอใบปาล์ม ต้นนี้ใบปาล์มเยอะดีแฮะ มาอีกตรงนี้หน่อย ครับ ท่านจะได้ยินเสียงตึ้งนะก็จะคือเสียง ของความสำเร็จนะครับหลังจากที่เรา ทำสิ่งก่อสร้างสำเร็จแล้วนะครับ นี่ หาหินซะ มีอะไรเก็บนะกิ่งไม้เล็กหมด มีข้างๆมีหน่อยไหม เก็บนะครับ ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศมืดๆแบบนี้เลยนะครับบอกตรงนะครับมันอันตรายมากนะไปมองอะไรก็ไม่เห็น นี่ได้ไหม สว่านมือ เอานี่ไปก่อนแล้วกัน นะครับใช้นะครับก่อไฟ โบ๊ะนะ โอเค แสงไฟนะครับ ไฟเป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตนะครับ ดังนั้นเราต้องย่างเนื้อนะ กินเห็ดฟ้าไปนะอะไรอันไหนที่มันจะหมดอายุเร็วเรารีบเช็คก่อนนะครับ ไอ้พวกกระป๋องพวกเนี้ยมันโอเคนะ อันนี้กินดิบได้ นะนี่มีน้ำด้วยเห็นไหมได้น้ำด้วยเห็นไหมเราขาดน้ำอยู่พอดีเลย ไตปาล์มเนี่ยจะเพิ่มน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ นะอันนี้ก็เก็บมันซะ โอ้ อย่างที่บอกครับเรามีกะลานะครับแล้วก็รองน้ำฝนเอาไว้นะ เผื่อที่จะฝนตกแล้วก็ยัง ได้เศษน้ำสักหน่อยก็ยังดีนะ ส่วนนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ครับ เราก็หาอะไรอีกสักหน่อยไหม มีด นะทำมีด ทำกระดูก กระดูกเรามี3ชิ้น เดี๋ยวทำเกาะกระดูกดีกว่านะ อันนี้ก็คือประดิษฐ์ มีดได้ไหม มีดกระดูกทำมีดกระดูก มีดกระดูกก็จะเท่กว่านะใช้มีดกระดูก โอเคนี่3ชิ้นบริหารจัดการครับใช้ วัสดุให้มัน รู้คุณค่าก่อนนะช่วงนี้ เรายังฟุ่มเฟือยไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราไม่มี ของนะครับ นะครับระหว่างที่รอเนื้อหมูสุกเราก็เก็บไม้เก็บอะไรไปก่อนนะ ข้างๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำ ภารกิจในการ เขาเรียกอะไรเผาเพื่อนเรานะ ทำการ ฌาปนกิจเขานะครับ ให้ จากโลกนี้ไปอย่างสงบสุขนะ ระหว่างนี้เรามีพลังงานแล้วก็ ทำได้เลยนะ หาไม้หาอะไรก็เดี๋ยวไปใส่ที่ศพ นะเดี๋ยวทำเกาะก่อนนะครับ เพราะในนี้อันตรายนะครับ นี่เดี๋ยวเจอ จระเข้เจอ เยอะนะครับ เกราะนี่สำคัญมากนะอย่างที่ผมบอก ผมให้ความสำคัญกับชุดเกราะนะครับเพราะว่าการที่เรามีเกราะ มันจะเพิ่ม ป้องกันให้เรา ในเมื่อเพิ่มป้องกันก็จะลด damage ที่เราได้รับนั่นความหมายคือพลังชีวิตเราเพิ่มขึ้นหลอดนี่เราก็จะสูงขึ้นไงใช่ไหม นี่คือหลักการคิดง่ายๆนะครับสำหรับการ มีชุดเกราะนะครับ เนี่ยแถวนี้มีเชือกไหมมืดๆอย่างนี้มีไหม เก็บอันไหนที่มันมีประโยชน์หน่อยก็เก็บก่อน นี่ เถาวัลย์นะ ครับอ้อเดี๋ยวของมันจะมืดไปไอ้ของมันจะไหม้ไป โอ้กำลังดีนะสุกกำลังดี คืออันที่จริงเรากินดิบได้นะแต่ผมไม่แนะนำนะตอนนี้เพราะสุขภาพจิตเดี๋ยวเราจะเสียนะครับ ไอ้นี่เงี้ยงปลากระเบนทำอะไรไม่ได้ทิ้งไปก่อนนะ เก็บไว้ก็ได้ไม่รกกระเป๋านะ นี่ มีอะไรอีกไหม โอ้นี่แผ่นนี้อ่ะ โอ้ คุณโชคดีครับคุณเจอเห็ดเรืองแสงนะครับคุณสามารถกินได้เลยนะ เก็บมาก่อนนะ นี่ เราก็เดินไม่กลัวงูเลยนะ เราหาไม้นะครับมาประดิษฐ์ เกราะเราก่อนนะ มีตัวทากหรือเปล่าเนาะแขนที่ขา ตรงไหนเนาะ ไปดูหน่อยสิ โอ้มีปลากระเบนสุกแล้ว ตรงไหนเอ่ย มันก็ไม่ยอมปรับสักทีนะว่าเราโดนตรงไหนเนาะมันต้องมานั่งหาแขนหาขาอ๋อนี่ไงปลิง ทาก นะครับ ขนไม้ไป นะครับขนซุงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องฌาปนกิจนะฮะนี่ตรงโน้นน่ะอยู่โน่น เอาไปเยอะๆนะ เทไปโน่น เพราะตรงนี้มันขึ้นลำบากนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ อ้าวเป็นกรรมแล้วหินก็ไม่มีเอา โอ้ โอเคสำหรับภารกิจตอนเย็นนี้ เราอาจจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ใน เวลาเที่ยงคืนนะครับเพราะว่า หินเราก็หาไม่เจอนะ การที่เราจะไปเอาหินนี่ก็เดี๋ยวก็ลำบากอีกนะครับเดี๋ยวโดนอะไรต่อมีอะไรทำร้ายอีก เรานอนดีกว่านะครับเวลาแบบนี้นะ นี่เรามีฟูกอยู่ในที่นอนนะครับจริงๆตรงนี้เป็นที่พักได้เลยนะ เซฟเกมอยู่ตรงโน้นนะครับแล้วก็เป็นที่นอนอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ สั้นๆนะครับ เราลากันไปด้วยภาพสวยๆของ แสงจันทรานะในยามค่ำคืนนะครับกับเรือสวยๆของเรา แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ